ครับ
ไปเริ่มกันเลยไหมหรือว่าเราจะไป
เดี๋ยวขอไปท่านนายกก่อนแล้วกันนะ
ไปเออ
<laughs> ลืมเลย <laughs> ขอโทษครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นก็คือพวกเราเนี่ยชีวิตพวกเราเนี่ย
วันนี้เออ อ่า อ่า
คนไทยเนาะ
ครับ
จะต้องเป็นอะไรที่แบบ last minute ตลอดเวลา
อ่า
เราเราสองสามปีแล้วนะ
อ่า
ฟุตบอลโลก last minute ยูโร last minute
ต้องแต่งเพลงไหม ต้องแต่งเพลงอีกไหม
ต้องแต่งเพลงอีกไหม
อาจจะมีต้องแต่งเพลงไหมเอาแบบเป็นแบบบริษัท
เออ
developer พวกบ้านจัดสรรอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> บอกท่านนายกกิ้งกิ้งก้างโทรหาอดีตออฟฟิศหน่อยอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เอออะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าได้ข่าวมาก็แพงแต่ไม่ได้แพงมากเกินไป
เออแบบ เศษเงินหลังตู้เย็น
<laughs> คุณคุณจี
ขอโทษขอโทษ
ดิฉันอาทิตย์ที่แล้วดิฉันก็เป็นไวรัลไปทีนึงแล้ว
ไม่คือคือคือกับพวกเราอะมันแพงมากไง
ใช่
เออแต่ถ้าระดับบริษัทพวกนั้นเนี่ย
เออแต่ว่า ท่านนายกก็อยากดูไงถ้าท่านนายกก็อยากดูพวกเราก็มีความหวังไง
เออ เออ ใช่ก็คือถ้าไล่เรียงก็คือเอกชน
อืม
คุยไม่สำเร็จเพราะว่าทางไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาต้องการจะขายแพ็คใหญ่
อ่ะ
ซึ่งมันก็แพงแล้วก็เอามาทำการตลาดยาก
ยาก
จนแบบ
ยกเว้น
ล่วงเลยมา
อืม
มันก็ยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเราต้องการแค่แมตช์ที่ไทยของเราจะลงนี่แหละ
อืม ก็ก็เราก็เข้าใจอะแหละว่าคือในในมุมของคนที่เป็นแบบเจ้าของลิขสิทธิ์อะก็จะมาแบ่งขายแบ่งขายมันก็ไม่คุ้มเขาป่ะ
ใช่ปะล่ะ คือมันก็เข้าใจนะมันมีแฟนบอลบางส่วนน่ะที่คุยว่า
อืม
อยากจะดูพวกญี่ปุ่นพวกอ่าเกาหลีใต้พวกอิหร่านพวกตะวันออกกลางที่มันลงแล้วมันเจอกันเนี่ยเราจะได้เห็นว่า
อืม เกาหลีใต้เออใช่ อ่า
ระดับของเอเชียนคัพเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
แต่ว่าคนที่อยากดูเนี่ย มันไม่เยอะมากพอที่จะไปดึงดูดสปอนเซอร์หรือว่าแบบ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนลงคนนักลงทุนอะไรแบบ
แล้ว แล้วประเด็นคือพอต้นปีอ่ะถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายเอ็นซีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเขาจะเขาจะรู้ว่าต้นปีเนี่ยบางทีลูกค้าไม่ค่อยยังไม่ค่อยอยากใช้เงินเยอะเพราะไม่รู้ว่าไอ้เส้นทางต่อจากนี้
เนี่ย อ่า มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องกักไว้
งบก้อนนี้อ่าแล้วงบเศรษฐกิจเศรษฐกิจหรือว่าจะมีแคมเปญอะไรที่ขึ้นมาบางทีเขาก็แบบ
ใช่
น่ะอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้นอกจากจะมีเอ่อแบรนด์ใจด
อ่า อี่า
สินค้าผลิตภัณฑ์
อ่าแล้วก็คือ
เจ้าของแบรนด์อะไรสักอย่างที่ใจดี
กกทเนี่ยตัดเพราะว่าท่านดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่า
ท่านบอกมาแล้วว่าไม่มีงบ
ไม่ได้เตรียมครับไม่ไม่มีมันกระชั้นเกินแต่มีคนแซวด้วยนะ
ไม่มีงบ ค่ะ
ว่าเอ้า เมื่อก่อนหน้านี้ก็บอกว่าก็ให้เอกชนคุยก่อนแล้วถ้าพอืมันไม่ได้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวมามาถามเรา
อ ม อ๋อแต่
เอ่อ
ก็ <laughs> อืมแต่ว่าตอน
มาถามเราเอากับหน่วยงานรัฐ เพราะแต่พอมันจบตรงนั้นแล้วมาถามตรงนี้ตรงนี้บอกไม่ได้เตรียม ไม่ <laughs> ได้มีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจได้
ไม่ไม่ คือ ใช้เวลานาน
ใช่เพราะว่างบตรงนี้มันเอาไปกระจายกับกีฬาต่างๆอยู่แล้วมันก็พอเข้าใจได้มันก็เลยเดือดร้อนถึงแฟนบอลครับไปแท็ก
อืม ค่ะ
X แล้วกันไม่ค่อยถนัดปากเลยนะผมยังติดเรียก Twitter อยู่เออยังติดเรียก
อ่า เนาะเมื่อก่อนยังติดเรียก Twitter เหมือนกัน
Twitter ไป
อู้ท่านนายท่านนายกเล่น X แบบว่าตั้งแต่สมัยเป็น Twitter แล้วนะ
อ่าเล่น
ตอนที่
เล่นตลอด
เล่นตลอด
ก็มีมีประเด็นตลอด
เว มีประเด็นตลอดถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลไงก็จะแบบเออนะ
มีประเด็นตลอด ไปกด เออไอเรื่องบอลไม่ค่อยมีประเด็น มันไม่มีประเด็นเรื่องอื่นเรื่องเรื่องแบบไปกดไลค์กดอะไร
ไปฟังไปฟังท่านนายกพูดดีกว่าว่าเอ่อท่านนายกอยากดูเอเชียนคัพหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่
อ่าแล้วท่านนายกตอบว่าอย่างไร
ใช่ครับมีเสียงไว้ฟังด้วย
เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
อืมผมก็อยากดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปพูดคุยดูนะครับ
อืมค่ะ
ยังไม่ทราบเลยว่าว่าตัวเลขเป็นยังไงต้องการสปอนเซอร์เท่าไหร่ต้องการการค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างผมไม่ทราบเลยจริงๆแต่ว่าก็ก็ก็อยากให้คนไทยได้รับ ได้ชมเข้าใจครับแต่ว่าเราก็อยากให้ดูอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปอย่างน้อยต้องมีความพยายามรัฐบาลก่อนว่าต้องว่าต้องพยายามคิดดูว่าสามารถทำตรงไหนได้บ้างนะครับ
นี่เป็นไงก็อยากให้ได้ดูอ่ะอยากให้ได้ดูก็แบบว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบ
สิบ
คอยดู
อีก
เดี๋ยว
อีกห้าวันอ่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าห้าวัน
ก่อนก่อนที่ไทยจะแข่งนะ
เพราะว่า ไทยแข่งสิบหก
ใช่ไทยแข่งสิบหกแต่ว่าเดี๋ยวทีมอื่นใช่ทัวร์นาเมนต์เริ่มสิบสอง
อ่าแต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเริ่มสิบสอง อ่า
ก็ ไม่เป็นไรพวกเราชินแล้ว
สบายสบาย
ชินแล้ว
สบายสบายมาวันที่สิบ
อีกสองชั่วโมงจะได้ดูยังมีมาแล้วเลย
อ่า ดีลจบวางโทรศัพท์จบวันที่สิบสี่ยังได้ดู
<laughs> จก
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพวกกราฟงกราฟิกเราแบบมือเทพปั่นงานข้ามคืนสบายก็ขอลุ้นลุ้นให้ได้ดูแล้วกัน
ไม่เป็นไร เออพวกเราเป็นเป็นทีมคอนเทนต์แบบเหมือนโทรศัพท์เอ่อพูดได้ไหมเหมือนตอนนี้ไงคอนเทนต์โทรศัพท์
เออลุ้นนะเพราะว่า เออ
iPhone อะ
อ่า
ที่เขาเนาะปะประกาศปุ๊บเขาขึ้นคอนเทนต์เลยพวกเราเป็นแบบนั้นไง
อ่า อ่า พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะทีมงานของเรา
แต่มีข่าว gossip นะ
ว่า
ว่ากำลังคุย
ใช่
อ่ารอลุ้นแล้วกัน
แต่ว่าไม่รู้ฝั่งไหนช่องไหนไม่รู้นะ
<laughs> รอลุ้นแล้วกัน
ช่องไหนไม่รู้นะเอ่อตอนนี้ทีมงานทั้งทั้งฝั่งไหนฝั่งไหนเนี่ย
ใช่ อ่า
ที่ยังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ฝั่งไหนแถวไหน
ฝั่งไหนแถวไหนก็ไม่รู้ว่ากระจายไปทั่วเนี่ยพยายามแบบ
แถวไหน
standby อยู่ว่าเอ๊ะ
เออ
ต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือว่านักเตะวอร์มจะลงแข่งเนี่ยดีลจบก็ยังได้ดู
โอ้โหก็เกินไปคุณซีน
อ่ะเอาเป็นว่าท่านนายกรับรู้แล้ว
อ่ะ
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินรับรู้แล้วว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแต่ท่านก็ก็บอกว่าผมเองก็อยากดูก็อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าก่อนวันที่สิบหกจะได้ดูไหม
ค่ะ อืม อืม แต่ ซีนรู้เปล่าค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่
ใช่
ไม่รู้แต่เห็นมาเห็นเห็นเขา
ผมก็ไม่รู้ กระซิบ ไหนลองทางฝั่งนี้
เขามันมันตอนแรกเรานึกว่ามันแพงกว่านั้น
ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
แต่ว่ามันก็
อ่า
มันก็ไม่ได้แพงอย่างไม่รู้ว่าตัวเลขเท่านี้เรียกว่าแพงหรือเปล่า
ไม่เอาแบบพูดกันตามแบบ
ได้ยินมาได้เห็นวันนี้เห็นใน
เท่าไหร่เท่าไหร่
Facebook
อ่าอ่าเป็นข่าวลือนะราโม
มีคนในในวงการในวงการฟุตบอลไทยนี่แหละพวกพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆรุ่นกันอ่ะเขาบอกว่าสามสิบสี่ล้านจริงเหรอ
อ่า
ถูกไปปะ
มันเป็นทัวร์นาเมนต์แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคิดแบบคิดแบบเอาแบบ พวกเราเลยนะ
อ่ะ
ไทยเนี่ยโอกาสจะไปแค่รอบสิบหกมันเยอะ
อ่ะ
สามสิบสี่ล้านพอแบ่งเป็นสี่แมตช์มันแพง
อ๋อมันโอเค
มันแพงพี่นินา
โอเค
นึกออกไหม
อ่ะเข้าใจ
พอมันเฉลี่ยเป็นรายแมตช์เนี่ยคุณจะต้องไปทำยังไงล่ะเล่นแร่แปรธาตุยังไง
แมตช์ละสิบหูแมตช์ละสิบเอ็ดล้านสมมุตินะ
ให้แต่ละแมตช์ เออใช่ถ้าสมมุติว่าตกรอบแรกงานใหญ่เลยนะ
สามหูแมตช์ละสิบหูเออ
สามแมตช์อะ
สามแมตช์แมตช์ละสิบล้าน
เออแมตช์ละสิบกว่าล้านอะแพงกว่าพี่ลีกพรีเมียร์ลีกอีก
เออจริงจริง
นึกออกไหม เออและแมตช์อื่นมันก็ไม่ได้การันตีคนดูไง
อ่ะถ้ามองในมุมนี้ก็ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราเป็นแฟนกีฬาเราก็อยากดูเนาะแต่พอมาในคิดในมุมของธุรกิจอ่ะ
ใช่ ใช่
มันก็หวัดมันก็ขนลุกเหมือนกันนะ
คือ คือเราว่าใครไม่ได้เลยนะ
ใช่
นึกออกไหมคือแต่ว่า ถ้าถ้าเกิดว่าอันนี้คิดในมุมส่วนตัวนะถ้าเกิดว่าผลงานของทีมชาติหรือว่ามูลค่าของทีมชาติมันมันโอเคกว่านี้
อืม
เงินสามสิบสี่ล้านผมว่าไม่มีปัญหาหรอก
จริงคือเราคิดในมุมของมีเดียเนาะ
demand demand supply อ่ะเออ
สามสิบสี่ล้านมันก็ดูไม่ได้สูงมากอ๋อแต่พอซีนพูดมุมเนี้ย
เฉลี่ยมัน
เข้าใจได้เลยว่าสมมติเกิดหยุดแค่สามนัด
เออ ใช่ถ้าสี่ยังพอโอเค
เออ
อาจจะห้านี่ก็ไปถือเป็นโบนัส
อ่ะก็เป็นโบนัส
อ่า
แล้ว
มันไม่ไปหกหรอก
สมมติคุณนึกในคนคุณทำผลิตภัณฑ์ เอ บี ซี อย่างเงี้ยเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ่า
เอ บี ซี บอกผมจ่ายเลยแพ็กเกจสิบล้าน
อืม
มามาอยู่สองอาทิตย์
คุณผู้ชมลองนึกสภาพไทยลีก
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอ
เราเลิกพูดเรื่องนี้เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่าจะได้ดูหรือเปล่า
รอลุ้นวันนี้วันที่สิบ
อ่า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่า
อืม ไม่แล้ว
มาวันที่สิบห้าก็ทัน
แล้วที่เราตกใจเลยหรือเปล่าไอ้แค่บอลไทยลีกที่เขาทำแคมเปญ
อ่า
เป็นเหมือนแบบช่วยช่วยกันซื้ออะ
อ่าห้าสิบ
ไม่ค่อยมีคนจะซื้อเลย
ห้าสิบเก้าบาทใช่ มันก็เข้าใจได้มันอยู่ในช่วงแบบ curve ลงอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็ประคองไปก่อน
ใช่แล้วมันมีเหมือนมีใครบอกนี่นะว่า YouTube เอ เอฟ ซี ถ่ายด้วยนะ
อืมแต่มันไม่
แต่ว่ามันอาจจะไม่รู้โดนแถ จี โอ ไม่รู้ว่าโดนเขาเรียกอะไรกั้นปิดกั้นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก คนไทย ไปได้ทุกที่ในโลก เราพร้อมเสมอ
เข้าเรื่องของเราดีกว่า
เราพร้อมเสมอเอออ่ะ
เข้าเรื่องของเราดีกว่าเอาเอาเรื่องของ
โอเคฟุตบอลไทยก็รอลุ้นแล้วกัน
ใช่ว่าจะได้ดูหรือเปล่าแต่ดูทิศทางเขาคุยกันอยู่นะคะยังคุยกันไม่จบพรุ่งนี้คุยกันต่อรู้แค่เนี้ย <laughs> รู้แค่เนี้ย
ใช่ ยังคุยกันไม่จบ ใช่ มีเวลาห้าวันครับคุณผู้ชม